หนุ่มหล่อหน้าใส ขวัญใจแฟนด้อม เปิด 10 อันดับไอดอลเคป๊อปฝ่ายชายที่หล่อที่สุดในปี 2023 จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ SPIELTIMES ตามการเก็บข้อมูลของพวกเขา อาจจะไม่ถูกใจใคร ต้องขออภัยมาณที่นี้ จะมีเมนของคุณหรือไม่นั้น ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 วาตานาเบะฮารุโตะไอดอลหนุ่มชาวญี่ปุ่นแห่งวง Treasure ถือว่าเป็นตัวท็อปด้าน visual ของ Gen 4นะครับ พอด้วยภาพลักษณ์สุดหล่อเหลาและความมีเสน่ห์เกินห้ามใจ ที่ไม่ว่าสาวไหนๆก็เกินต้าน บวกกับดวงตาอันโดดเด่นเป็นที่น่ามองทำให้รุโตะเข้ามาจับจองในอันดับนี้ อันดับที่ 9 ชเวบอมกยู เมื่อพูดถึงไอดอลเคป๊อปที่หล่อที่สุดใน Gen 4 เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงบอมกยูแห่ง TXT ความดูดีของบอมกยูไม่อาจปฏิเสธได้นะครับ แต่ไม่เพียงแค่คุณลักษณะของเขาเท่านั้น ที่ทำให้ชเวบอมกยูนั้นโดดเด่น เซนส์ด้านแฟชั่นและทรงผมก็ช่วยเติมลุคให้บอมกยูดูเรียบง่ายและมีสไตล์มากๆเลย อันดับที่ 8 พักซองฮุน หนุ่มหล่อออร่าน่าดึงดูดจาก ENHYPEN โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์หน้าตาสุด perfect ซองฮุนจึงกลายเป็นสเปคของสาวๆหลายคน แต่เขาไม่ได้โดดเด่นแค่หน้าตาเท่านั้น ซองฮุนยังมีเสน่ห์ที่จะทำให้คุณหลงใหล เมื่อเขาขึ้นทำการแสดงทุกครั้งบนเวทีอีกด้วย อันดับที่ 7 อีจูยอน ชายหนุ่มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์จาก The Boyz จูยอนมีใบหน้าที่ดึงดูดใจใครต่อใคร ไหนจะการแต่งตัวที่ไม่ธรรมดา อีกทั้งการแสดงสีหน้าเล่นหูเล่นตา ที่มาพร้อมกับลายการเต้นอันสวยงาม ตามมาด้วยความสามารถที่เรียกว่าครบเครื่อง อย่างกับพระเอกซีรีส์ในชีวิตจริงเลยทีเดียว อันดับที่ 6 คิมมยองซู ศิลปินและนักแสดงหนุ่ม L Infinite ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูเป็นเด็กดี และหน้าตาที่ดูดีไร้เดียงสาทำให้คิมมยองซูเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ แถมกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย เพราะยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะร้องเพลงก็ดี การแสดงก็ได้ สมบูรณ์ perfect มากเลยล่ะครับ หนุ่มคนนี้ อันดับที่ 5 จองแจฮยอน หนุ่มหล่อขวัญใจ NCTzen ทั่วโลก เปิดโหมดความฮอตที่ใครก็ไม่อาจปฏิเสธ โดยความหน้าตาดีมีลักยิ้มที่น่ารัก แถมด้วยบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์น่าสนใจ นั่นจึงทำให้แจฮยอน NCT มีความสมบูรณ์แบบแทบทุกด้าน เกินกว่าหลายคนจะต้านในความครบนี้ อันดับที่ 4 โอเซฮุน มักเน่แห่งวงบอยแบนด์สุดเท่ EXO มีรูปร่างหน้าตาโดดเด่นสะดุดตา มาด้วยรอยยิ้มและดวงตาที่มีเสน่ห์บวกกับความเท่โดยลุคแมนสุด cool แต่ก็ยังมีคารมคมคาย สายตลกเฮฮา ดึงดูดสายตาด้วยวิธีที่ไม่เหมือนใคร เปลี่ยนจากน่ารักเป็นจริงจังได้ในพริบตาครับ อันดับที่ 3 ชาอึนอู หนุ่มหล่อฟ้าประทานแห่งวงอัสโท เพราะใบหน้าของอึนอูนั้นเข้ากันได้ดีกับมาตรฐานความงามของชาวเกาหลี ด้วยหน้าตาที่เล็กแต่ดึงดูดสายตาคน มากล้นด้วยออร่าดุจองค์ชายในนิยาย สายสุภาพเรียบร้อยหล่อ smart ถึงขนาดที่ว่าหากสาวๆได้จ้องมอง เขาอาจจะเข้ามาจับจองพื้นที่หัวใจของคุณก็ได้นะครับ อันดับที่ 2 คิมมินกยู ไอดอลหนุ่มมากฝีมือจากวงเซเว่นทีนมีความสูงที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก ไหนจะโครงหน้าที่เรียกว่าลูกพระเจ้า ไม่ว่าจะมองตรงไหนก็ดีไปหมด ล้วนแต่มีเสน่ห์น่าดึงดูดใจทั้งสิ้น จึงไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมแฟนคลับถึงติดตามเขาบน IG เพียงเพื่อจะได้เห็น visual อันน่าทึ่งของมินกยูนั่นเอง อันดับที่ 1 คิมแทฮยอง visual สุดหล่อวงเคป๊อปไอคอนแห่งยุค โดดเด่นมากเรื่องรูปลักษณ์หน้าตา จนได้ฉายาว่าใบหน้าสัดส่วนทองคำเพราะมีโครงหน้าที่สมบูรณ์แบบมาก เวลาหน้านิ่งๆ วีจะดูหล่อแบบสุดๆ แต่เวลาหัวเราะก็จะหลุดไปอีกมิติหนึ่งเลย ยิ่งบวกกับแฟชั่นด้านการแต่งตัวของเขาแล้ว ยิ่งส่งให้แทฮยองกลายเป็นไอดอลเคป๊อปที่หล่อที่สุดในปีนี้ครับ